ครับช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามนะครับบรรยากาศสดนะครับที่โรงพยาบาลนะครับมหาราชนครราชสีมานะครับล่าสุดเองทางคณะแพทย์ได้ออกประกาศนะครับว่าขณะนี้หลวงพ่อคูณได้มรณภาพแล้วนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาติดตามนะครับจากคุณอิทธิพัฒน์ครับ
คุณคุณวัชราทิตและคุณอัชวินครับตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับออกมาแถลงการแล้วนะครับหลวงพ่อคูณละสังขารจากอาการอาพาธแล้วด้วยวัย เก้าสิบสาม ปีนะครับเมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาหลังจากที่ยื้อตั้งแต่เมื่อช่วงตีห้าที่ผ่านมานะครับซึ่งหลวงพ่อคูณหยุดหายใจครับแล้วก็มีการปั๊มหายใจหลังจากนั้นเมื่อช่วง สิบนาฬิกาที่ผ่านมาครับมีการแถลงการครับว่าหลวงพ่อคูณนั้นมีภาวะอาการแทรกซ้อนนะครับจากเลือดแข็งตัวครับทำให้หัวใจนั้นนะครับไม่ทำงานครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ มีการแถลงการครับว่าร่างของหลวงพ่อคูณนั้นก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับเพื่อนำไปเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ครับซึ่งหลังจากนี้ครับพิธีกรรมครับก็จะมีการจัดที่วัดบ้านไร่นะครับซึ่งศิษยานุศิษย์ที่มารออยู่ตรงบริเวณด้านนอกนั้นตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวก็แสดงความเศร้าเสียใจครับก่อนที่คุณหมอจะแถลงนะครับเราได้เริ่มเห็นสัญญาณครับเมื่อช่วงก่อนที่เราจะรายงานเข้าในช่วงข่าวเที่ยงนะครับเริ่มเห็นสัญญาณว่ามีการนำรูปภาพของหลวงพ่อคูณเข้าไปยังห้องแล้วก็เปิดให้ญาติสนิทศิษยานุศิษย์เข้าไปอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็มีสื่อครับที่ได้ไปติดตามเฝ้าอาการหน้าห้องอย่างใกล้ชิดครับทำให้ทางทีมแพทย์และนางพยาบาลนั้นออกมาบอกเปิดเผยว่าจะมีการแถลงการด่วนครับจึงทำให้เป็นที่มาของการแถลงในวันนี้ครับสำหรับบรรยากาศที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาตอนนี้ครับยังมีประชาชนที่หลังจากทราบข่าวแล้วก็เดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบรรยากาศนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ทุกช่วงข่าวนะครับเรื่องของการจัดพิธีหรือว่าการเตรียมจัดงานต่างๆครับในขณะที่นับเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปีนะครับที่หลวงพ่อคูณเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับหลังจากนั้นก็ออกไปพักที่วัดบ้านไร่ที่อำเภอนะครับที่ด่านขุนทดครับจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งล่าสุดนะครับที่หลวงพ่อคูณนั้นทรุดหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับสำหรับบรรยากาศหรือว่ารายละเอียดอื่นๆนั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่วงเย็นวันนี้ครับช่วงนี้กลับไปที่คุณอัชวินและคุณวัชราทิตครับ
ครับขอบคุณครับคุณอิทธิพัฒน์นะครับก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับรายงานจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับซึ่งหลวงพ่อคูณนะครับก็ได้มรณภาพลงแล้วนะครับเมื่อเวลาสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับด้วยวัย
ขอบคุณนะครับ ครับ
เก้าสิบสอง ปีนะครับ
ครับสำหรับประวัติของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับเกิดเมื่อวันที่
ครับ
สิบสี่ ตุลาคม สองพั สี่ร้อยหกสิบหก นะครับที่บ้านไร่หมู่หกตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นบุตรชายคนโตมีพี่น้องร่วมบิดาบารดาสามคนก็ประกอบไปด้วยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับสองคือนายคำมั่นแจ้งแสงใสสามคือนางทองหล่อเพ่นจันทร์สำหรับการศึกษานะครับในช่วงอายุ หกถึงเจ็ด ปีนะครับได้เข้าเรียนหนังสือกับพระอาจารย์เชื่อมวีระโทพระอาจารย์ฉายและพระอาจารย์หลีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาขอมนะครับที่วัดบ้านไร่ส่วนการอุปสมบทก็อุปสมบทในช่วงอายุเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีครับณพัทธสีมาวัดถนนหักใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และได้รับฉายาว่าปริสุทธโธ ส่วนวัตถุมงคลที่ได้สร้างเอาไว้นะครับก็ได้สร้างไว้ตั้งแต่ช่วงบวชในช่วงพรรษา ตั้งแต่บวชแล้วในช่วงเจ็ดพรรษานะครับก็เป็นตะกรุดโทนะครับตะกรุดทองคำเพื่อที่จะไว้ฝังไว้ใต้ท้องแขนนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมากด้วย
ครับส่วนสมณศักดิ์นะครับ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับหลวงพ่อคูณก็ได้รับสมณศักดิ์นะครับเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญพยานวิทยาคมเถระ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระราชวิทยาคมอุดมกิจจานุกิจจาธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาคามวาคามวาสีและก็ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระเทพวิทยาคมอุดมธรรมสุนทร ประสาทกรวรกิจมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี